สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่านนะคะใครก็ตามที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะอยากจะมีอาชีพเสริมอยากจะมีงานฝีมือที่ติดตัวของเรานะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะรับงานหรือว่าทำงานได้เลยนะคะลองดูอาชีพนี้ดูนะคะอาชีพสักคิ้วนะคะหรือว่าฝังสีคิ้วนะคะเรามาดูคิ้วนะคะคิ้วแบบนี้นะคะเราจะสังเกตว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเดินมา100คนเนี่ย 80% จะสักคิ้วเคยสักคิ้วหรือว่าคิดกำลังจะสักคิ้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิ้วเป็นปัญหาหลักของคุณผู้หญิงทุกท่านเลยนะคะใครก็ตามที่อยากจะมองหาอาชีพเสริมแนวนี้นะคะแวะมาที่สถาบันของเราเลยเรามีสอนสักคิ้วในราคาเพียงแค่ 4,999 บาทอุปกรณ์ครบสอนจนกว่าจะเป็นนะคะไม่เป็นเราก็ไม่ปล่อยกลับนะคะต้องมั่นใจว่าทำงานได้จริงลงคนจริงแล้วก็ต้องสวยด้วยนะคะเราถึงจะปล่อยกลับได้นะคะถึงจะได้ใบประกาศนียบัตรนะคะใครชอบงานแนวนี้นะคะอยากมีอาชีพเสริมไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะทักแชททักไลน์เลยนะคะ